วิวัฒน์นอนนอก เจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ออน็อต ตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ที่ศาลปู่ใหญ่ปู่น้อย แล้วก็องค์ปู่องค์ดำนะครับ เนี่ยคือวันนี้เอาบรรยากาศสดๆเลยนะครับ เราก็จะทำโชคลาภงวดประจำวันที่ โอ้ อันสัญญาณไวไฟบ่ สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีนะครับ กะอันอดใจถ่าจะเข้า เดี๋ยวสิกลับเมือเฮียนอยู่นะครับ ก็มาจุดธูปของวดวันที่ 1 กันยา 2565 กับปู่องค์ดำ ก็บรรยากาศคือฝนเพิ่งตกแล้วก็มืดด้วย ก็มี เดี๋ยวอาจารย์แพนกล้องก่อนนะครับ แป๊บนึง ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ก็มีวันนี้มีผลหมากรากไม้มาให้ปู่ด้วย ก็เป็นของลูกศิษย์ด้วยนะครับ พวงมาหลอกพวงมาลัยน้ำแดงบายศรีนะครับ ที่เขาเอามาแก้บนกันอยู่แล้วนะครับ ก็มืดครึ้มอึมครึมนะครับ เดี๋ยวเราจะขอธูปปู่เสร็จ เราก็จะกลับไปพูดเรื่องหวยต่อที่บ้านอาจารย์นะครับ คือตอนนี้เราเอาแค่หอมปากหอมคอ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ทำไมคนดูคือ 56 หนึ่ง ค้างบ่ ฮะ 2,000 บ่ แปลว่าโทรศัพท์ไปค้าง อ่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอ่ะแชร์ก่อนเด้อ รอเพื่อนๆเข้ามาก่อนแล้วกัน อาจารย์ไปขอแชร์แป๊บหนึ่ง เอ้า ไลฟ์ผิดเพจตัวนี่ โอ้ บ่ถืกอยู่ ประสาทบ่วะ โอ้ มันโพสต์ข้ามเพจ แม่นๆ อะไรทุกเพจ โอ้ย เน็ตกาก โอ้ย เน็ตหลุด เน็ตหลุด แป๊บนึงนะครับ เน็ตบ่ดีหลายอยู่นี่ 2,900 วะ ไอ้บ่มีเน็ตเดี๋ยวนี้ อ่ะ เข้ามาฝากกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ 56 คน นี่ว่าเป็นหยัง มันค้าง มันค้าง อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ บรรยากาศก็จะ นี่ เดี๋ยวอาจารย์แพนกล้องให้ บรรยากาศก็มืดนะครับ ว่าอยู่นี่ไฟดับหมดแล้ว โซลาร์เซลล์วันนี้ไม่มีแสง นี่ก็ปู่องค์ดำนะครับ ที่ให้โชคลาวเรา ให้โชคนอยเรา สามตัวตรง เดือนนี้หกครั้งติดนะครับ เดือนนี้หกครั้งติดก็เป็นองค์ปู่องค์ดำนะครับ ก็เรามาดูก็จะมีพวงมาลัย มีผลไม้นะครับ ที่ลูกศิษย์นะเนี่ย มะพร้าวน้ำแดงที่ลูกศิษย์เอามาถวายปู่นะครับ บายศรีนะครับ แล้วก็เนี่ยศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยครับ เนี่ย ปู่ก็นั่งอยู่นะครับ บรรยากาศก็มืดนะครับ มีแต่ป่านะครับ ต้นไม้คือเงียบเหงาครับ องค์ปู่ก็ทอดยาว อ่ะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปแล้วเราค่อยกลับไปบ้านนะครับ อาจารย์จะจุดธูปอยู่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วอาจารย์จะกลับไปพูดต่ออยู่บ้านกันนะครับ อ่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน สวัสดีคนดูสาม เดี๋ยวเรามาจุดธูปขอปู่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เป่าแป๊บหนึ่ง ยังกัดข่อย แมงหยังนี่ แมงปอ แม่นบ่ล่ะ คนอะไรเกิด ขอบคุณดาวนะ ใครให้ดาวอาจารย์ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ดาวนี้เดี๋ยวเอาไว้ซื้อผลไม้ให้ปู่นี่แหละ เสียงคือหายเกิด อ้ายคือบ่ได้ยิน แม่นไมค์ดับบ่ บ่ หูฟังอ้ายคือดับอ่ะ โทรศัพท์อ้ายเป็นหยังค้างบ่
บ่ค้าง หูฟังเอาไปหมดบ่
อ่ะ แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทุกคน อาจารย์เนี่ย มาหาปู่ให้เลยนะครับ ดึกดื่นก็ไม่ได้อยู่บ้านนะ ถือกล้องไว้ เอาหยังดีวะ บักสาลีอะไรยังงาม เดี๋ยว คันบ่เช็ดน้ำนี่ ก็คือบ่ติด เดี๋ยวธูปกำลังจุดเรานะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอธูปปู่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ขอกับปู่ให้ แล้วก็ค่อยไปดูเลขชุดอยู่บ้านกันครับ
เชื่อไหมว่าฮานอยทำให้คนหมดหนี้ มีพี่คนหนึ่งแกลาออกจากเคอรี่ ผมจะพูดให้ฟัง ลาวถืกเลขคักหลายจนลาวลาออกจากเคอรี่ อีกคนหนึ่งลาออกจากโรงงาน อีกพี่คนหนึ่งพี่ดอกไม้แจกันเนี่ยไม่รู้แกอยู่ไหม แกถูกจนงวดรถแกหมด แต่หมดตั้งแต่เมษา และหลังจากนั้นแกก็ถูก ถูก ถูก ได้เงินเป็นล้านเป็นแสนนะ คือถ้าซื้อตัวละ 100 เดือนนี้เราถูกไปห้าครั้งถึงหกครั้งนี่ เราจะได้ 500,000 แล้วนะ ได้ 500,000 บาทแล้ว เออ อันนี้ไม่นับสองตัวนะ จริงๆ พูดให้ฟัง โอเคนะครับ ไปดูธูปกัน เท่าไหร่นี่ เดี๋ยว ผมมันจัดขากล้องก่อน เห็นบ่ เห็นบอผมแย่งไฟให้แล้วเห็นบอ เห็นบอผมแย่งไฟแล้วพี่เห็นอ่ะที่หน้าเลขที่เราเห็นนี่ถ้าตามที่อาจารย์เห็นตอนนี้คืออาจารย์เห็น116อาจารย์จะแปลเลขจดนะทุกคนจดตามนะ116แปลอีกตัวหนึ่ง119เขียนนะ116 119แล้วก็126 126มาจากไหนตามสูตรเราเลยครับ เลข1มีอยู่2ตัวตามสูตรเลยก็เป็น1 2ตัวก็เป็น126ก็ตัดเลย12 16 26เนี่ยมันจะเพิ่ม126เข้าไป ก็จะมี116 119 126อีกตัวหนึ่งเราเพิ่ม1เป็น7 1เท่ากับ7เหมือนงวดก่อนเราจุดธูปได้335มันออก385 3กลายเป็น8กลายเป็น385ฉะนั้นอันนี้ก็เป็น176นะ176อีกตัวหนึ่ง176 17 16 76นะ ใช่ไหม เอา11กับ77เอาขันมันอ่านข้างหลายมันเหลือ11กับ77น่ะซื้อสมัยเฮาแม่นบ่76ก็อั้น16ก็อั้น19ก็อั้น21ก็อั้น26ก็อั้น มันเหลือ11กับ77น่ะซื้อ11กับ77ลดแล้วน่ะ เอาธูปปู่อีกรอบกันเด้อ มื้อที่3อาจารย์ คือพระเอกหมอลำเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวอาจารย์นั่น นะจะเปิดผ้าม่านกัง ลองหน่อยลูกน้องอาจารย์กับว่าให้สติ๊กเกอร์ จะสิบ่ได้ส่งให้ลูกน้อง มันให้ผมเว้าดูครับมันปึกลังบักนะ <laughs> มันบ่เบิ่งหรอกไลฟ์สดข่อย
ลูกน้อง
อาจารย์ให้แคปออมสินก่อนมันสิบ่ได้เลขจะเคลียร์มันเดึกนะ ให้เรียกก่อนเนาะจังคุยกัน
จะคุยกันจะคุยกัน จะไหล
มันสิไหลอาจารย์ไหลอะไรได้เดี๋ยวนี้ อ่ะ ออมสินนะครับอันนี้ไม่ใช่หวยไทยนะอ่านเลยนะ แคปครับ เบี้ยนของแถมเป็นลูกน้องแทนแน่
นั่นนี่
มาสำนักเลยครับ แถมลูกน้องดีแล้ว
มาหัวต้อง
<laughs> หัวน้องนั่นน้องแม่เติ้ลนะ หัวท้องแม่เติ้ลมาจองแล้ว ว่าที่บูชาทางเฟซแต่ตั้งใจสิมาไหว้ผู้สูงสำนักอาจารย์นะคะโอ้ขอบคุณครับ617งาม สาธุแต่ทำอย่างนั้นในเฮ็ดใบสีจ้า งามบ่ครับ617งามคือคนเว้าว่าเด้เนี่ย ข่อยบ่ได้นอนในเฮียนแท้ อันละลังคนมาเบิ่งผิดกับผัวย้อนเบิ่งไลฟ์สดอ่อนนอดเด้อบัดนี้เด้อน้อย น้อยผ่านไปยังฮานอยคันเด <laughs> ฮานอยบ่คันได้เกี่ยวครับอ่ะ ไปหวยไทยชุดเต็มครับเอาชุดเต็มก่อน แคปครับแคปอันนี้เป็นเลขชุดที่อาจารย์ทำนะครับแคปแล้วบอกว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ CF ลูกน้อง 1,500 มันไปตั้งแต่500แรกครับ
จะเอาให้รีบเลย
กิฟนี่เนี่ย
อ๋อ
100แถมเขาพร้อมครับ <laughs> ห้องกับฟรี มอมีผัวค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละคนบาทเนี่ย เต้าหยองออกมาบ่อยๆ <laughs> มักไทเกอร์แล้วค่ะอาจารย์ <laughs> มันซื้อไทเกอร์นะครับมาถามหาหนวด ไทเกอร์กับปั่นถามหามีอยู่สองคนแหละ มันงามคือเก่า งามคือคนบอกขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ชม <laughs> ถูกได้กลับไทยจะไปหาปูค่ะขอบคุณดาว75ดวงครับ ขอขมากรรมยังครับยังครับผมไอ้แคปหรือยังอันแคปเด็กก็แน่อันมูเจ้าก็เลย
ก็น้ำอาจารย์เลยลืมแก็บเลขแล้ววันนี้ไม่ได้ซื้อเลย
37 36 76 30 31 39 3ตัวมี376 370 379อ่ะไปดูเม็ดเดียวทีเนี้ยอ่ะแคปเม็ดเดียว ชุดเม็ดเดียวครับ370เน้นๆครับเม็ดเดียวอ่ะแคปอย่าเขียนลงกระดานให้ชุดนี้ ชุดเม็ดเดียวคนมึงเท่าไหร่
ตอนนี้
หลายอยู่หลายอยู่
ที่ทุ่มครึ่งเลย
ที่ทุ่มครึ่ง
คนมึงหา
แคปได้ยังครับชุดเม็ดเดียว ใครอยู่ห้องวีก็จะได้หวยก่อนนะครับได้ไปหลายวันแล้วแหละ ก็บูชาธูปก็ได้ชุด199ก็ได้เข้าปู่เวทก็จะได้สติกเกอร์ได้ธูปด้วยกำไรก็ได้เหรียญก็ได้ห้องที่ดีที่สุดแล้วแต่จะบูชานะครับ น้ำปลาร้าก็3ขวด180 1ลัง470อาจารย์อารมณ์ดีคักๆอาจารย์อ่านมาคอยท่านเริ่มมากถึงเลขแค่มืออื่นแคปเสร็จแล้วค่ะหยอกต่อ <laughs> รอทั้งอาจารย์ทั้งน้องๆเลยจ้ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะออมสินไหมเนี่ยครับได้ครับผมอาจารย์อ่านมาท่านเด้อถ้าอ่านไม่ทันเนี่ยพึ่งน้อยใจเด้ออ่านเพราะว่า ขอความมันไปไว้บักคักนะ
ขึ้นรัว